ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับช่อง PYB Finland Channel <laughs> ตอนนี้อยู่อุดรธานีครับผม อยู่จังหวัดอุดรธานีครับผม บ้านเกิดเมืองนอนของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมคือศรีธัญญามากขึ้น เพิ่มเติมคือหล่อมากขึ้นนะครับผม มื้อนี้แม่น้องนาริตะไม่ได้มาด้วย หนีเที่ยว 1 วันนะครับผม วันนี้มาอุดรธานีครับผม ตอนนี้อยู่ที่สวนสาธารณะ ไม่ใช่รัฐนะ สวนสาธารณะจังหวัดอุดรธานีนะครับผม สวนสาธารณะหนองประจักษ์อุดรธานีนะครับผม คนอุดรเอิ้นว่าหนองประจักษ์พี่น้อง หนองประจักษ์นี่คืออีหยัง มันเป็นสวนสาธารณะประจำจังหวัดนะครับผม คือแบบวัยรุ่นผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย ยามมื้อแลงสิมาเล่นออกกำลังกาย ยามมื้อเช้าสิมาเล่นออกกำลังกายนะครับผม แล้วก็ผู้บ่าวผู้สาวก็สิมาจีบกันอยู่กลางหนองนะครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ เดี๋ยวเราสิพาไปให้อาหารปลานะครับผม จะพาไปให้อาหารปลานะครับผม ไปทำบุญวันนี้นะจ๊ะ ตันเลย เอาเงินมาให้หน่อย อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย อันนี้แหละครับ กระเป๋าเงินสีแดงพี่น้อง <laughs> คุ้นไหม <laughs> คุ้นมากเลย อันแม่ค้าเพิ่นว่าคุ้นมากเลยว่าซั่นพี่น้อง ไปทางไหนดีปะ ลงทางนี้บ่ ทางนี้ก็ได้อะ ให้อาหารปลานะครับผม โอ้ มีปลาบ่นี่ มีปลาบ่ ลองดูดิ โอ้ย กระเป๋าเงินกับฟาดซ้ายฟาดขวาอยู่ แท่งสีคือบ่นัด มันตัดมันบ่ แท่งสีได้บ่นี่ โอเค จะมาให้อาหารปลานะครับผม คันว่าเพื่อนสมัยตะกี้พี่น้อง หม่องนี่เป็นหม่องที่ผู้ใหญ่ฟินแลนด์มาเล่นประจำพี่น้อง โอ้โห เยอะมากเลยครับ <laughs> เฮ็ดไงเนี่ย ยังสิออกได้นี่ เอา มันคือบ่ออกมา คือออกยาก นกกินอยู่บ่ เป็นจะเป็นไข้หวัดนกธนัท กูเป็นไข้หวัดนกไหมเนี่ย พวกมึงเป็นไข้หวัดนกไหมเนี่ย ปองร้ายกู มึงเอาโควิดมาใส่กูใช่ไหมนี่ พวกปองร้าย ขนมปัง พวกเจ้ากินหรือเปล่าไอ้นก ให้อาหารปลาพี่น้อง หมดเรียบร้อยแล้วไปเอาเหลืออันหนึงอยู่ ขอบคุณครับไปเดี๋ยวเราจะพาไปย่างเซาจักรยานครับผมจักรยานนี่ขี่อ้อมหนองประจักษ์พี่น้องนะครับผมสมัยตะกี้นี่มาขี่ดูมาจีบผู้สาวพี่น้อง สมัยแตะก่อนนี่มาขี่บ่อยครับ จีบผู้สาวครับผม แต่สรุปไม่ได้ครับ ไม่ได้เขาข้ามไปเด็ก <laughs> ตะกี้ผู้หายดิตะกี้ผู้หายแบบบ่มีคนอยากไงสมัยตะกี้นี่มาเล่นอยู่หนองประจักษ์นี่ผู้สาวผู้บ่าวเนี่ยเขาจะปูสาดนั่งอยู่นี่พี่น้อง บักผู้ใหญ่ผู้เล่นบ่มาตีลังกาเล่นดีดีลูกแก้วอยู่นี่แหละพี่น้อง เลิกเรียนมากกับมาเล่นน้ำมูสินะ สมัยตะกี้เนาะสมัยช่วงเรียนหมากแข่งดิตะบันดอยว่าใครจะมาดอกเป็นเด็กหน่อยอยู่ไงรู้ไหมว่าอากาศร้อนแต่กูใส่เสื้อยีนฮะ
ไม่ใช่เสื้อแขนยาวด้วยนี่
ฮะ
กูไม่ใส่เสื้อแขนยาวนะ
อากาศแม่งโคตรร้อนแต่กูใส่เสื้อยีนคิดดู
เออ กูก็ร้อนเหมือนกัน <laughs> กูต้องหันมาพูดกับมึงด้วยนี่
ทำไมต้องหันมาแก้กูด้วยเพราะว่ามาอยู่ตรงนี้
ไม่มึงอยู่
<laughs> อากาศร้อนแห้งพี่น้องนะครับผม แต่ว่าผมใส่เสื้อยีนออกมาเพราะว่าอะไรตอนที่ออกมาน่ะมันแดดอยู่ไง ตอนที่ออกมาน่ะมันแดดอยู่นะครับผม บัดนี้พอตอนนี้มันห่มแล้ว
มันห่ม
<laughs> มันห่มแล้ว
What is home?
Home is mean or is mean not have of sunshine. You understand? I don't understand <laughs> what I say. <laughs> อ๋อไปเช่าจักรยานตอนนี้จะไปเช่าจักรยานนะครับผม
เอาเครื่องรอบพ่อ
พูดไทยแบบไทยแบบไทยพาอุดรไงไทยอุดรเขาบอกงี้ไง
เอาแต่เครื่องรอบพ่อดอกกูเมื่อยแล้ว
ฮะ
กูเมื่อย
เมื่อยแล้ว ตอนนี้ก็หิวน้ำพี่น้องนะครับผมขออนุญาตซื้อเสากล้วยกินเสากล้วยก่อนนะครับผม กินเสากล้วยก่อน
ยังไม่ขี่จักรยานเอา
ซีย่างเอาละพี่น้อง เดินเอา
เพราะว่าดูชุดก่อน
เพราะว่าเดินชุดไม่เหมาะกับการวิ่ง ไม่เหมาะกับปั่นจักรยานเหมาะกับยุโรปครับ ตอนแรกมันก็แดดอยู่ดิ ตอนนี้มันห่มแล้วมันก็ฮ้อนหน่อยจะหน่อยนะครับผม แบบเอาพี่น้องอากาศเอานะเอาแปลว่าอะไร
เอาไปว่าออก
เออ อากาศมันออก
อากาศมันเอาครับ
อากาศมันเอาช่วงนี้ ฝนตกหุ่น ครับ นี่ครับเฉาก๊วยที่อร่อยที่สุดในโลกนะฮะ ได้รับมาแล้วตอนนี้ซิซี่ไม่เบิ้งฮะ หืม
ดูก็คือ
ฮะ บางคนถามหาแม่น้องนาริตะ แม่น้องนาริตะไม่ได้มาด้วยนะครับผม
เดี๋ยวพ่อมัน
มาแต่พ่อมันนะฮะ ไปเดินออกมาข้างนอกเพราะข้างในมันมีคนเดินไง แซ่บอยู่ แกล้งอะไร <laughs> แซ่บกลัวมันต้องยินเสียงกินเฉาก๊วยแน่เลย ไม่อันเนี้ย ของขี้ตม เกือบลงขี้ตม ถ้าเดินเนี่ยบอกเลยว่าเสื้อนพาไปแต่ก่อนไม่เดินแบบนี้นะ แต่ก่อนเดินแบบแต่ก่อนก็เดินแบบไฮดากนะทุกวันนี้ ใส่ชุดแบบนี้ก็เดินแบบนี้ เช่นท่าน <laughs> มึงจะห้องมึงจะบอกอาแปะปะอาแปะห้องกูไหม
เปลี่ยนไหนวะ
ตอนม.3แหม
ไม่ถึงมาสาม
สวัสดีครับ อาแปะห้องกูไหมเตี้ยๆไหม บักเทสไหม มันยากสิล่ะ ไม่น่ารอดเกิน3 ชั่วโมงกูเดินแถวนี้กูไม่น่ารอด <laughs> กูไม่น่ารอดสักเดินท่านี้3 ชั่วโมงแต่น้องประจักษ์
เดี๋ยวเอาไหม
<laughs> หัวเด้อ เดินท่ากำเตียงกับพี่น้อง มีอะไร มีอะไร ฮะ ไม่ครับจะงอ อุดรถิ่นพี่น้อง รู้ไหมหมวดโรงเรียนนี่ใครคุม มังค่าคุม อันนี้ไหบ้านเชียง ไหบ้านเชียงนี่เป็นไหที่แบบเป็นสัญลักษณ์ของอุดรธานีเพราะว่าสถานที่บ้านเชียงเป็นสถานที่ เก่าแก่มากๆเลยนะครับผม เท่ากับกะเพราเลยเก่าแก่ ลืมติดฟิล์มโทรศัพท์อ่ะ โอเค เสร็จภารกิจแล้วพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวจะไปบ้านก่อนพี่น้องนะครับผมจะไปบ้านก่อนแล้วมื้อแลงจะพาไปย่างเปิดท้ายนะครับผมจะพาไปเดินเปิดท้ายยูดีทาวน์อุดรธานีนะครับผมเดี๋ยววันนี้ น้องมาจากเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันตอนต่อไปนะครับผมตอนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับผมมอเตอร์ไซค์แบบที่บ้านฟินแลนด์ สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง คันนี้ซื้อมาก็ ไม่ค่อยได้ขี่นะครับผมประมาณ 4-5 เดือนแล้วไม่ค่อยได้ขี่นะครับผมจอดไว้อยู่เฮียนจอดว่าเก่าทิ่มนะครับผมสงสารมันอยู่แต่ว่าก็ จะว่าไงเนาะสูไม่ดีบ้านเนาะ <laughs> โอเคเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง PYB Finland Channel